สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการของผมนะนี่คือรายการจัด tier list กันที่ผมนะโอ้ก็ห่างหายกันไปได้แล้วนะหลังจากที่เราจัดคลิป tier ล่าสุดก็คือจัด อาวุธใช่ไหมอาวุธ Devil May Cry นะทางด้านของอาวุธดาบคู่นะหรือของไอตัวดันเต้ที่เป็นดาบคู่เองวันนี้ก็ผมจะ เอาอาวุธ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น skin ใช่ไหมหรือในเกมมาเรียกว่าอะไรนะรูปลักษณ์สัตว์อาวุธอะskin จากตัวเกมเก่ามาจัดครับผมนะเอาของเกมเก่ามาจัดบ้าง ทำไมถึงไม่เอาอาวุธใหม่เพราะว่าตอนนี้อาวุธใหม่ยังมีไม่เยอะผมว่าล่าสุดเนี่ยก็เป็นตัวของอะไรนะ V ร่างเสือดำหรือ V อะไรยมราชอะไรสักอย่างนะที่มันมาใหม่ไอ้ V Shadow อ่ะ ซึ่งอาวุธใหม่ก็จะเป็นไม้เท้าผมนะเป็นอาวุธประจำตัวกับ skin ของอาวุธประจำตัวมันยังน้อยอยู่ครับผมนะผมก็เลยยังไม่เอามาจัดนะจะเก็บไว้ รอตัวละครหน้าเข้านะว่าถ้าตัวละครหน้ามันเข้ามันก็จะมีอาวุธใหม่เข้ามาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวละครที่เป็นตัวแบบอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยตอนนี้ก็คือตัวดันเต้ขวานเนี่ยมันยังไม่เข้ามาใช่ไหมถ้าดันเต้ขวานเข้ามามันก็จะมีอาวุธใหม่เข้ามาเป็นยกเซตเลยครับผมนะ ก็รอตัวละครใหม่เข้ามาก่อนแต่วันเนี้ยจะเอา skin อาวุธมาจัดซึ่ง skin อาวุธพวกนี้เป็น skin ที่มาจากตัวเกมหลักครับผมนะ แล้วพอมาจากตัวเกมหลักผมขอไม่อธิบายมากเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเอามาจัดทางด้านของดีไซน์ความเท่ความสวยความชอบและก็ความชอบส่วนตัวครับผมนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเอาเจ้าคอมมาจัดด้วยผมนะไม่ได้เอามาจัดคนเดียวละเอาเจ้าคอมมาจัดบ้างจะได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความคิดที่แตกต่างกันนะความคิดที่แตกต่างกันไม่พูดเลยมากขอเริ่มจากอาวุธชิ้นแรกเลยผมนะอาวุธชิ้นแรกเนี่ยมีชื่อว่า V Clan ใช่ไหม V Clan ก็คือ ชื่อภาษาไทยตรงๆก็ไม้เท้าของ V นะ อาวุธชิ้นนี้ตัวเกมหลักมีอยู่ภาคเดียวผมนั่นคือภาคที่5นั่นเองจริงๆมันไม่เชิงเป็นอาวุธเลยมันก็คือไม้เท้าธรรมดาที่ V เอาไว้จิ้มศัตรูตอนที่พวก Nightmare Shadow หรือกิบบอนเนี่ยทำให้ศัตรูมันอ่อนแรงครับผมนะเพราะว่าไอ้3ตัวนั้นเนี่ยมันไม่สามารถฆ่าศัตรูได้นะผมนะ V ก็ต้องใช้ ไม้เท้าเนี่ยไปจิ้มตอนที่ศัตรูมันอ่อนแรงแค่นั้นแหละ เอาไว้ลาดอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่า จัดที่นี่ดีกว่านะมันก็คือไม้เท้าอ่ะความ ไม้เท้าของวี ไม้เท้ามันคือไม้เท้า
คือเป็นคน
แม่มันคือไปแต่พูดด้วยเอ้ยมันมีรูปคล้ายๆกับชาโดอยู่ในคอมสังเกตมึง
อืมพี่สังเกตได้ยังวะ
สังเกตอย่างว่า
ไอ้ผมเห็นข้างล่างบอกไอ้แหลมอะ มันแหลมเกินไป
เอาไปกินไง
เออมันเป็นอันตรายต่อคนถือเว้ย
มันเอาไว้จิ้มปีศาจเนาะแต่ต้องคนไหน
ไอ้บีไอ้บี
อ่ะให้บีอ่ะ
เออไอ้บี
โอ้บีว่ะเรียกว่าให้ซี
ก็บอกอยู่ว่ามัน บอกอยู่ว่าเออมันเป็นอันตราย กูบ่บอก
โอเค ได้ ผมขอให้ทางด้านของซีแล้วกัน มันดูธรรมดาว่ะ ยังไงไม่รู้มันก็คือไม้เท้านี่แหละ อาวุธชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นอาวุธของเนโรนะของเนโรมีชื่อว่า Red Queen นะ ภาษาไทยเนี่ยชื่อว่าราชินีคริมสัน อาวุธชิ้นนี้นะก็โผล่มาให้เห็นในภาค 4 และภาค 5ครับผมนะในตัวเกมหลักก็เป็นอาวุธประจำตัวของเนโรแหละไอ้ดาบมอไซค์บึ้นๆนะ โอเคเพราะฉะนั้น tier พร้อมไข่เลยดาบ Red Queen
Red Queen มันบิดมอเตอร์ไซค์ได้แม่นบ่
แอนมันเพิ่มความแรงในการโจมตี
ถือว่ามีความ แปลกใหม่ แต่
มัน
ผมมองว่ามันเป็นอันตรายต่อคนใช้อย่างหนึ่งนะไอ้บอก
อันตรายคนใช้เป็นปีศาจนะ
คือ ไอ้บอกคือ ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปน่ะเขามองว่าเฮ้ยดาบนี่มันบิดได้เนาะเขาก็สิพยายามบิดแต่ในเมื่อที่มันบิดแล้วอะไอ้ดาบมันก็สิหมุนคือถ้าเกิดว่าเป็นเนโรเขาสิ ทิ้งไว้กับพื้นก่อนแล้วค่อยบิด แต่ว่าคนที่มันบ่รู้อะ
แม่น
เหมือนมันก็สิ จับดาบไอ้ด้านคมไว้ก่อนแล้วมันค่อยบิดมันก็สิบาดมือได้
แล้วพูดอะไรมันยิงใส่วะ
เพราะฉะนั้นผมสิให้ ให้บี
มีเลย เฮ้ยมันดูดีมันดูดี มันดูดีไง หาอยากมาดู
ไอ้เหี้ยแม่งคนเบิ่งด่ากูแท้
เฮ้ยบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเป็น skin จากตัวเกมหลักนะมันไม่ใช่คือเอาง่ายวันนี้ผมมาจัดแบบฮาๆนะเพราะว่ามันไม่ใช่ skin จากตัวเกมจริงๆหมายถึงไม่ใช่ skin จากตัวเกม Peak of Combat มันคือ skin จากตัวเกมหลักเอามาจัดฮาๆ ส่วนผมขอให้ทางด้านของดูดีนะ Red Queen เอาไปดูดีด้วยกัน ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมาย มาอาวุธชิ้นต่อไปผมเป็นดาบเหมือนกันนะเป็นดาบเหมือนกันมีชื่อว่าดาบเลเบเลียนนะผมนะ หรือว่าดาบประจำตัวของดันเต้ หรือว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยชื่อว่าดาบไม่ใช่ดาบเดี๋ยวมันเขียนว่ามีดกบฏ มีดกบฏนะไม่ใช่ดาบมีดกบฏ เป็นอาวุธประจำตัวของดันเต้ ซึ่งมีตั้งแต่ภาค2 3 4 5แล้วก็ภาค DMC ด้วยก็มีเหมือนกันดาบ DMC แล้วแต่ละภาคเนี่ยจะดีไซน์แตกต่างกันทุกภาคเลยแต่ถึงจะเป็นรูปลักษณ์เหมือนกันที่แบบมีกระโหลกแต่ว่า มันจะแตกต่างกันเลยนะภาค2ก็เป็นไม้จิ้มฟันนะภาค3ก็จะใหญ่หน่อยภาค4ก็จะดูคมๆภาค5ก็จะดูแบบเหมือนดาบจริงๆเนี่ยอะไรประมาณนี้ผมนะส่วนดีไซน์ในเกม Peak of Combat เนี่ยน่าจะเอามาจากภาค4นะผมนะมันดูใหญ่ๆแล้วก็มีแบบ กระโหลกที่มันดูเด่นชัดอะไรประมาณนี้ผมนะ คอมไฮดาบอย่างรีเบเลียนไฮเชียอย่างรีเบเลียน
อ๋อ เลี่ยนเหรอเอ้ผมมองว่าเป็นดาบที่ เท่ เออ เอ
เฮ้ยโอ้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ มีดาบของพระเอกเลยเลย ส่วนผมขอให้ทางด้านของดูดีเหมือนเดิมนะเซอร์ tier B แต่ว่าจะให้เหนือกว่าผมขอให้เหนือกว่าเรดควีนนะ เพราะผมชอบรีเบเลียนมากกว่า มาอาวุธชิ้นต่อไปเป็นปืนกันบ้างครับผมนะเป็นปืนกันบ้างเป็นปืนลูกซอง มีชื่อว่าหมาป่าเออันนี้ชื่อภาษาไทยนะชื่อว่าหมาป่าเอ แต่ว่าภาษาอังกฤษชื่อว่าโคโยเต้เอหรือว่าโคโยตี้เอนี่แหละ อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธของดันเต้ครับผมนะเป็นอาวุธของดันเต้ในเกมหลักซึ่งโผล่มาในภาคที่4และภาคที่5ครับผมนะมันไม่ได้โผล่มาแต่ภาค1นะภาค1 2 3มันเป็นลูกซองทั่วไปนะมันเป็น shotgun ธรรมดาครับผมนะแต่ภาค4กับภาค5เนี่ยมันเป็น ดันเต้น่ะประดิษฐ์ปืนนี้ขึ้นมาเองครับผมนะเพราะว่าภาค1 2 3เนี่ยใช้ปุ๊บแม่งจบเกมคือพังครับผมนะดันเต้เลยผลิตเองแม่งเลยครับผมในภาค4แล้วก็ใช้ยาวมาถึงจนถึงภาค5ครับผมนะ แต่ว่าในเกม Peak of Combat น่ะปืนลูกซองเนี่ยมัน แต่ว่าตัวละครที่เป็นตัวที่ใช้ปืนลูกซองน่ะมันมีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมก็คือเลดี้ แม่มดน้ำแข็ง คือมันยังไม่มีตัวดันเต้ที่ใช้ปืนลูกซองไง แต่ว่ารอดูในอนาคตมันอาจจะมีก็ได้ครับผมนะแต่ว่า skin เนี่ยมันเป็น skin ของดันเต้ในเกมหลัก แต่ว่าในเกม Peak of Combat คือสามารถเอาไปใส่ให้เลดี้ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วคอมโคโยตี้เอ
คือ ถึงแม้ว่ายี่ผลิตโดยปีศาจ แต่
ดันเต้
มันก็คือปืนลูกซองประเชื่อมน้อย
เนี่ยคือปืนลูกซองประเชิญหน่อยๆนะ
ๆอืม
มือคือปืนลูกซองประเชิญหน่อยๆอะไร
ส่วนใหญ่ปืนลูกซองนี่เขาที่เจอ มันที่เจอได้ทั่วไป
เฮ้ยลืมบอกอาวุธที่จัดผ่านมาเนี่ย
แต่ว่าเอาเรื่อง
ไม่เท่ากับเลดควีนคืออาวุธธรรมดาแต่ว่า ดาบริเบเลียนคือDevil Arm ก็คืออาวุธปีศาจลืมบอกส่วนอาวุธนี่ก็เป็นอาวุธธรรมดาของปืน
อืม
ลืมบอก
นี่แต่ด้วยความที่มันเป็น Devil May Cry อ่ะเอออาจารย์จะไอการเทียมมันก็ต้องมี power หน่อยนึงเออที่ให้มันแย่บ่ได้
นั่นเพราะฉะนั้นเขาที่ให้
ปี
<laughs> บีเลย ไอ้เหี้ย shotgun ไอ้เหี้ย shotgun ประเชิญผมก็ให้เสียสี <laughs> มันก็คือลูกซองอ่ะไอ้เหี้ย shotgun อ่ะประเชิญอ่ะไม่อยากต้องประเชิญอ่ะ โอเค นะมาอาวุธชิ้นต่อไปเป็นอาวุธดาบนะกลับมาดาบกันบ้างครับผมนะอาวุธชิ้นนี้เป็น Devil Arm นะเป็นอาวุธปีศาจครับผมนะ มีชื่อว่ายามาโตะ ยามาโตะน่าจะคุ้นเคยกันมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ยหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือมีดยมราช <laughs> เหี้ยชอบ
เฮ้ย
ไอ้มักชื่อภาษาไทยมากเลยมีดยมราช
เอาว่าทนทาน
เราจะทำให้ อาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธของเวอร์จิลนะหรือว่าพาบีมของเรานี่แหละเจ้าเวอร์จิลเนี่ย ดาบยามาโตะเนี่ยโผล่มาในภาคน่าจะภาค1ก่อนได้ไหมภาค1 3 4 5แล้วก็ DMC ครับผมนะ ภาค1ก็อีกดีไซน์หนึ่งแต่จะไม่มีปลอกดาบมั้งถ้าจะอยู่นะใช้ก็เป็นดันเต้ แล้วก็ภาค2เอ้ยภาค2ไม่มีภาค3กับภาค4ก็ตัวเวอร์จิลใช้ครับผมนะแล้วก็มีเนโรใช้ด้วยในภาค4แล้วก็ดันเต้ใช้ด้วยในภาค4ดีไซน์ก็เหมือนกันนะผมนะแล้วดีไซน์ของตัว Peak of Combat ก็ดีไซน์เหมือนกับภาค3และภาค4เลยนะผมนะตรงที่จ้ำจับมันเป็นแบบวงกลมอ่ะวงกลมอ่ะ แบบดาบคาตานะทั่วไปผมนะแต่ว่าภาค5นี่จะคนละแบบผมว่า5จะดีไซน์ที่ตรงด้ามจับเนี่ยจะแตกต่างจากภาคอื่นนะผมนะภาค5เอาง่ายคือภาค5แม่งดูดีสุด <laughs> ภาคเก่าๆภาค3 4เนี่ยมันดูธรรมดาไปหน่อยนะผมนะแล้วใน Peak of Combat ก็เอาของภาค3และภาค4มาทำไมไม่เอาของภาค5มาวะคือไม่เข้าใจพร้อมจัด tier เลย
<laughs> เขาเหวอเหี้ย
power เดี๋ยวเขาคือ power
เอ้ย เขาต้องมีความยุติธรรมในการจัด tier list เว้ยถ้าเกิดว่าเขามองเผินๆคือมองระยะไกลดีไซน์มันคือดาบคาตานะทั่วไปที่เขาเห็นได้
มันไม่แบบ
จากโลกของการ์ตูนหรือไม่ก็โลกของเกมเว้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ทั่วไปอีดิคือเบื้องเผินๆว่าคือดาบนี่แหละ
มัน เกมมันคือดาบทั่วไปเหี้ยเพราะฉะนั้นกูยิ่งให้ S เว้ย
<laughs> เพราะอะไรเนี่ย
เออ
เพราะสิ่งนั้นใช่ไหม เอาเพลงมา
ใช่ใช่ใช่กัน
<laughs> เอาเพลงมา <laughs> ผมขอให้ tier A เออ ขอไป S แล้วกัน <laughs> ขอไป S แล้วกัน <laughs> ขอ A แล้วกัน คือถึงใช้แล้วมี power แต่ว่าตัดเรื่องดีไซน์แล้วกัน <laughs> มันคือดาบคาตานะธรรมดาเลยนะครับ
อี ไม่คือไอ้ผมคือแบบในเรื่องอ่ะกูบอกว่ามันคือดาบที่อันตรายไอ้เหี้ยมึงลองเอาไป วางตามท้องถนนเออไอ้คนย่างไปย่างมาเขาก็คิดว่าไอ้ยนี่มันดาบคอสเพลย์พลาสติกโง่ๆมันไม่น่าอันตรายหรอกเออแล้วมันก็เอามาฟันเล่นเว้ย
<laughs> ประตูมิติเปิดไอ้ปีศาจออกมาตาย <laughs> ตายกันหมดไอ้เหี้ย เหนื่อยเอาไง มาอาวุธชิ้นต่อไปกันบ้างผมนะเป็น Devil Arm เหมือนกันนะอาวุธปีศาจนะผมนะ มีชื่อว่า Force Edge หรือว่าภาษาไทยก็คือมีดทรงพลัง ดาบนี้ก็เป็นหนึ่งในดาบของสปาร์ดาเหมือนกันผมตามจริงดาบรีเบเลียนกับดาบยามาโตะก็เป็นของสปาร์ดานะดาบนี้ก็เป็นเหมือนดาบของสปาร์ดาเหมือนกันแต่ว่า มันเป็นรูปแบบของ Force Edge จริงๆอ่ะรูปแบบของมันเนี่ยจะเป็นดาบสปาร์ดาเลยใหญ่ๆเป็นสีแดงใช่ไหมแต่ว่ามันยังเป็นดาบที่มันเป็นดาบโง่เนี่ยคือมันแยกออกก็คือมันเอาสร้อยแยกออก2อันนะแล้วก็ดาบ เข้าใจไหมน่าจะเข้าใจนะใครที่ดูเกมหลักก็น่าจะเข้าใจเลยดาบนี้โผล่มาตั้งแต่ในภาค1ครับผมนะภาค1 2 3 4ไม่มี4มันกลายเป็นดาบสปาร์ดาไปแล้วแล้ว5ก็กลายเป็นดาบสปาร์ดาไปแล้ว เอ้ย4มีอยู่นะ4มีอยู่ก็ตัวเวอร์จิลเป็นคนใช้ครับผมนะในภาค4แล้วภาค5ก็มีมันกลายเป็นดาบสปาร์ดาไปแล้ว แปลงร่างไปแล้ว ดีไซน์ก็ดูกะโหลกกะโหลกอ่ะดูดาบธรรมดามันเป็นรูปหัวกะโหลกอ่ะไม่ใช่ดาบกะโหลกนะหมายถึงดาบดีไซน์มันรูปหัวกะโหลก <laughs> พูดอะไรเนี่ยอ่ะพร้อมดีไซน์จัด tier เลย
มันคือดาบทหาร
ดาบทหาร <laughs> ดาบทหารได้ ดาบแม่งโคตรเนี้ยแบบตรงๆเลยได้แบบแหลมแบบแหลมตึ๊บเลย
เอ้ยดาบชิ้นนี้มันมีความอันตรายเยอะกว่า
คือมันก็เป็นดาบมันไม่ได้อันตรายความคือมันไม่ได้เอาสอยใส่ถ้าเอาสอยใส่มันจะกลายเป็นดาบสปาร์ดาสีแดงๆที่มันถือ
เน่งรูปทรงมันเบิ่งอันตรายกว่าดาบที่แล้วเลย
<laughs> แต่พลังมันบ่หลายไงประเด็น
อืมเพราะฉะนั้นที่ให้ อีก็ได้
เฮ้ยให้อีว่ะอู้ ให้เท่ากับรีเบเลียนเลย ถ้าสังเกตมองปลายดาบแม่งแหลมมากเลย
แค่ให้มันเป็นอันตรายต่อคนใส่ว่าโอ้แย่
ตอนนั้นคนใส่ห้าอย่างนี้ ไอ้เหี้ยในเรื่องแม่งคนใส่บ่
แบบ
แล้วคนใส่แม่งเสือกเป็นปีศาจเหมือนได้เหี้ย
แบบไม่เพื่อมันควงเล่นไงเออแล้วมันจิ้มเจ้าของ
ควงเหรียญนะผมก็ให้ทางด้านของ ธรรมดาแล้วกัน สำหรับผมมันดูธรรมดาว่ะ
ทำไม
คือไม่รู้อะสำหรับผมมันดูธรรมดามากแต่ว่าในเกมเนี่ยอดันเต้ใช้อะไม่ใช้โคตรกากเลยแต่เวอร์จิลใช้มันใช้โคตรดี
โอ้เวอร์จิวใส่หยังมันก็ใส่เป็นเบิดล่ะเออลองไอเอาดาบไอที่วิวซอดันเต้ให้เวอร์จิวใส่จะบอกได้ว่าเก่งกว่าดันเต้อีก
แต่เวอร์จิลมันบ่ใส่เพราะว่าดันเต้มันใส่อุปกรณ์ไง
เออแม่งเวอร์จิวซึ่งจะเรียกหาพ่อเลย
<laughs> มาเหลืออีก2อาวุธแล้วผมนะขอเริ่มจากกีตาร์ก่อนเลยผมนะกีตาร์ก็เป็น Devil Arm หรือว่าอาวุธปีศาจเหมือนกันผมนะ มีชื่อว่า เนวานหรือชื่อภาษาไทยคือนีมาน เนวานเนี่ยก็เป็นอาวุธที่ได้จากการ เขาเรียกว่าสู้กับตัวบอสใช่ไหม ก็คือเนวานในภาค3เราทำการชนะ ไอตัวดันเต้เนี่ยชนะเนวานมาได้ในภาค3ผมนะแล้วเนวานก็ทำการช่วยโดยการแปลงเป็นกีตาร์ให้ดันเต้ผมนะแล้วดันเต้ก็ใช้กีตาร์นั้นในการต่อสู้ในภาค3ครับผมนะแต่ว่าหลังจากจบภาค3เนี่ย ดันเต้เอาไปจำนำ <laughs> เพราะไม่มีตังค์ <laughs> โอ้โหไม่นะนี่ว่าโดนจำนำ <laughs> ยังวะเนี่ย ดีไซน์ไหนดีไซน์แตกต่างจากภาค3ของผมนะดีภาค3เนี่ยมันเป็นเกมเหมือนคล้ายๆว่าเป็นเกมเก่าใช่ไหมแล้วภาพมันยังแบบเป็นพิกเซลนิดนึงอ่ะมันเราไม่เห็นแบบสายดีกีตาร์ครับผมนะสายดีกีตาร์เป็นไฟฟ้าครับผมนะแต่ว่า ใน Peak of Combat เนี่ยเราเห็นสายกีตาร์แบบชัดๆครับผมนะเป็นสายเลยนะไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นสายเลยแล้วดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีและดูชัดกว่าของภาค3ครับผมนะ ก็คือแตกต่างเลยแหละ เพราะฉะนั้นเราขอมาดีไซน์เลยกีตาร์แต้ว
เอาลีนะมันเท่นะ
ใช่มันเท่ แล้วมันแบบมันแยกออกเป็นขวานได้ไง
อืม
สามารถเอาไปตีได้
เอ้ย เพราะฉะนั้น แต่ไอ้เหี้ยมันเทียบบ่ติดกับยามาโตะอะไอ้ยามาโตะมันไอ้ power เกินไป
<laughs> ก็จะไปเบิ่งซูนจะไปเบิ่งอันนั้นดี power ขึ้นไปให้วะ
ให้อีให้อี
โอ้ให้เอโอเคได้ มันเบิ่งเท่นะมันเป็นกีตาร์ที่เท่ อ้าวโอเคเอาอยู่นี่ ส่วนผมขอให้ทางด้านของ A เหมือนครอมครับผมนะ ก็อย่างที่บอกมันดูเท่ดูนะมันดูเท่เลยแหละ นะกีตาร์เอากีตาร์มาโจมตีคิดดูมันมีไหมล่ะเรื่องอื่นอ่ะไม่มี มันไม่มีหรอกเอากีตาร์มาโจมตีเนี่ยมีป่าวะ เรื่องอื่น
เออ นายีแบบสัก มีแบบคล้ายๆคล้ายๆแบบอารมณ์แบบดีดไอ้กีตาร์แล้วก็ยิงอหย่าง ในเกมอื่นน่ะยิง
อ๋ออย่าโปโคในเกมบอสตา โปโคในเกมบอสตาเหี้ยคนเหี้ย ว่าอาวุธชิ้นสุดท้ายผมนะเป็นอาวุธ Devil Arms เหมือนกันนะผมนะและเป็นอาวุธที่ได้จากปีศาจนะผมนะมีชื่อว่าเบบูฟนะภาษาไทยก็เบบูฟเช่นเดียวกันนะผมนะ หรือว่าบีโอบูฟแล้วแต่คนจะเรียกครับผมนะ อาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธหมัดนะผมนะสนับมือ นวมหรือถุงมืออะไรสักอย่างครับผมนะที่สวมขาและ แขน นะใช้ในการต่อยแล้วก็ตัวเกมหลักของเบบูฟเนี่ย โผล่มา3ภาคครับผมนะให้เห็นใน3ภาคแล้ว3ภาคคือดีไซน์มันไม่เหมือนกันเลยผม ถึงมันจะดูรูปทรงเป็นเบบูฟแต่ว่าดีไซน์มันแตกต่างกันทั้ง3ภาคเลยผมนะไม่ว่าจะเป็นภาค3ภาค4แล้วก็ภาค5ครับผมนะภาค3ก็คนใช้มี2คนก็คือดันเต้แล้วก็เวอร์จิลแล้วก็ภาค4ก็มีคนใช้เพียงแค่คนเดียวก็คือเวอร์จิลและภาค5ก็เวอร์จิลนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นอาวุธของพี่แกเพราะว่าพี่แกเป็นคนฆ่าเบวูฟตายครับผมนะก็คือตอนที่เบวูฟสู้กับดันเต้เนี่ยเบวูฟได้เสียตาไปข้างหนึ่ง ก็คือข้างหนึ่งไม่เสียเพราะสปาร์ดาในเมื่ออดีตแล้วก็มาสู้กับดันเต้ก็มาเสียตาให้กับดันเต้อีกแล้วมันก็มองไม่เห็นแต่ทีเนี้ยคือมันบอกว่ามันจำกลิ่นได้มันก็ดมกลิ่นไปแล้วมันดมไปดมมาเนี่ยมันไปเจอเวอร์จิลเว้ย แล้วมันคิดว่าไอ้คนที่แม่งดมเนี่ยคือดันเต้ที่สู้มาเมื่อกี้แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่มันคือเวอร์จิลแล้วมันก็แบบว่างงอ้าวสรุปว่าไอ้เหี้ยสปาร์ดามึงมีลูก2คนสุดท้ายก็โดนเวอร์จิลตัดคอตายหาครับผมนะ ประมาณนี้แล้วก็ดีไซน์ใน Peak of Combat ก็แตกต่างจากภาค3 4 5เลยครับผมนะเป็นแบบ เหมือนแบบดูแบบว่าเป็นหินน่ะมันดูหินน่ะดูไม่ใช่เหล็กอ่ะมันดูหินมากกว่าครับผมนะ เหมือนเป็นก้อนหินน่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาคอมดีไซน์
เอส บ่ต้องพูดเยอะ
เฮ้ย
ของดี
เพราะอะไรเนอะถึงได้ S เนี่ย
อืม ไม่ต้องพูดเยอะมันอันนั้นอยู่แล้วมันแบบ
โอ้ไม่
เออ พลังของลัสติพีเลยเด้
Lasting Peace Lasting Peace ผมขอให้ทางด้านของดูดีครับผมนะ มัสเบรสเอาไปดูดีเลย ถือว่าไม่ได้แย่นะแต่ว่าดีไซน์ผมชอบของ ภาค 5นะผมชอบของภาค 5ผมนะมันดูสวย
ก็คือบ่ออกของภาค
ผม ก็บรวนในพีออกแบบมันเปลี่ยนอ่ะ <laughs> พีออกแบบเปลี่ยนอ่ะก็ประมาณนี้ผมกับ อาวุธจากเกมภาคหลักใช่ไหมจริงๆมันมีอีกหนึ่งชิ้นนะผมนะเป็นของเลดี้แต่ว่าผมไม่เอามาจัดเพราะว่า ปืนของเลดี้เนี่ยในตัวเกมหลักเราไม่ได้ใช้ครับผมนะเราไม่ได้ใช้นะแต่ว่าตัวบอสของเลดี้ในภาค 3ใช้แทนแล้วก็ตัวเลดี้ในภาคที่ 4เราก็ไม่ได้ใช้ปืนนั้นนะผมนะไอ้ปืนที่มันเป็นปืนกลและมีมีดปืนนั้นในภาค 4เลดี้ไม่ได้ใช้คือเลดี้ไม่ได้ใช้อาวุธปืนกลที่มีมีด ในเกมหลักอ่ะในเกมภาค 4เลดี้จะใช้เพียงแค่ปืนพกลูกซองแล้วก็คาริน่าแอนเท่านั้นครับผมนะส่วนไอ้ปืนกลที่มันติดมีดเนี่ย คือมันติด ไม่ใช่มันติดคือ มันมีให้เห็นในภาค 3ที่เป็นตัวบอสครับผมนะคือเราไม่เคยเล่นเลดี้ที่ใช้ปืนกลที่เป็นปืนกลมีดเลยครับผมนะก็คือ Peak of Combat เป็นเกมแรกที่เราได้เล่นเลดี้ที่ใช้ปืนกลเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าโจมตีเนี่ยเราได้เห็นจากภาค 3ที่เป็นตัวบอสพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือเราได้เล่นใน Peak of Combat แต่เราเคยเห็นมาแล้วในภาค 3พูดอย่างนี้ดีกว่า เข้าใจป่ะ
อือฮึ
ก็คือ เขาได้เล่นเลดี้ปืนกลในภาค Peak of Combat ก็คือในโทรศัพท์แต่ว่าเขาเล่นเห็นการโจมตีของเลดี้มาแล้วในภาค 3ที่เป็นตัวบอสเพราะว่าเลดี้เคยเป็นบอสมาแล้วในภาค 3ประมาณนี้แล้วภาค 4เนี่ยคือมันมีปืนกลให้เล่นมันมีแต่คาริน่าแอนปืนพกแล้วก็ลูกซองนี่แหละ นะก็ประมาณนี้นะผมนะอธิบายยาวมากเลยปืนนั้นนะก็จะเอาไปจัดในคลิปต่อไปแล้วกันในปืนมันชื่อปืนอะไรวะจำชื่อไม่ได้ขอเรียกมันปืนกลมีดแล้วกันนะมันมีมีดติ ในคลิปนี้ก็สั้นๆไปผมนะไม่สั้นดิ20 กว่านาทีเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดน่าจะเหลือประมาณสัก10 กว่านาทีมั้งนะไม่รู้ว่าผมนะเดี๋ยวถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย